เรียนท่านคณะกรรมการที่เคารพทุกท่าน
ดิฉันเด็กหญิงกนฐาชมมาก
ดิฉัน เด็กหญิงนภัสรา ลิ้มเบญจทรัพย์
และกระผมเด็กชายชนะชนโยธาภักดีทรง พวกเราเป็นตัวแทนจากโรงเรียนอนุบาลวาปีปทุม สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษา มหาสารคามเขตสอง วันนี้พวกเราจะมานำเสนอโครงงานคณิตศาสตร์ เรื่องเกมคณิตพิชิตโจทย์ทศนิยม ขอเชิญรับชมและรับฟังได้แล้วครับ
คณิตศาสตร์เข้ามามีบทบาทสำคัญอย่างยิ่งในการพัฒนาความคิดของมนุษย์ ทำให้มนุษย์มีความคิดสร้างสรรค์ คิดอย่างมีเหตุผล แต่ก็ยังมีผู้คนจำนวนมากที่ยังไม่เข้าใจคณิตศาสตร์มากพอ
และในเนื้อหาวิชาคณิตศาสตร์ เรื่องทศนิยม เป็นเนื้อหาที่มีความสำคัญเรื่องหนึ่ง เพราะเป็นพื้นฐานในการเรียนเนื้อหาต่างๆ และในปัจจุบันปฏิเสธไม่ได้เลยว่า เกมออนไลน์เข้ามามีส่วนเกี่ยวข้องในชีวิตประจำวัน ซึ่งส่งผลกระทบในหลาย ๆ ด้าน ทั้งพฤติกรรม อารมณ์ และผลการเรียน
จากเหตุผลดังกล่าว ผู้จัดทำโครงงานจึงมีความสนใจในการสร้างเกมคณิตพิชิตโจทย์ทศนิยม จากโปรแกรมคอมพิวเตอร์ ซึ่งเป็นการเรียนรู้ผ่านเทคโนโลยี มีความแปลกใหม่ น่าสนใจ สร้างความรู้และความสนุกเพลิดเพลินในการเรียน
ค่ะ สำหรับวัตถุประสงค์ของโครงงาน เพื่อสร้างเกมคณิตพิชิตโจทย์ทศนิยม
ค่ะ นิยามศัพท์เฉพาะ หนึ่ง โปรแกรมคอมพิวเตอร์ หมายถึง โปรแกรม อาร์ พี จี Maker เป็นโปรแกรมสำหรับช่วยในการสร้างเกมในรูปแบบของ อาร์ พี จี สอง โจทย์ทศนิยม หมายถึง โจทย์ปัญหาการบวก การลบ การคูณ หรือการหารทศนิยมค่ะ
ในการจัดทำโครงงานคณิตศาสตร์ในครั้งนี้ ผู้จัดทำโครงงานได้ศึกษาเอกสารที่เกี่ยวข้องในเรื่องต่างๆ ดังนี้ครับ หนึ่ง การแก้ปัญหาคณิตศาสตร์ สอง เนื้อหาทศนิยม สาม โปรแกรม อาร์ พี จี Maker สี่ แนวความคิดและทฤษฎีที่เกี่ยวข้อง สี่จุดหนึ่ง การเรียนในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด สี่จุดสอง การเรียนโดยใช้เกม การจัดทำโครงงานในครั้งนี้มีวิธีการดำเนินงานดังนี้ครับ วัสดุอุปกรณ์ที่ใช้ หนึ่ง กระดาษตาราง สอง ปากกา สาม ดินสอ สี่ ยางลบ ห้า สีไม้ หก คอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊ก เปิดโปรแกรม อาร์ พี จี Maker ไปที่โปรเจกต์ สร้างโปรเจกต์ใหม่ จากนั้นตั้งชื่อโปรเจกต์ แล้วกดตกลงครับ จากนั้นสร้างแผนที่จำนวน ห้า แผนที่ แต่ละแผนที่มีทรัพยากรในรูปแบบต่างๆ สามารถเลือกได้ตามใจชอบครับ เราจะกดเลือกที่ชั้นเหตุการณ์ ชั้นที่หนึ่ง ในการสร้างพื้นหญ้าและพื้นน้ำ ชั้นที่สอง ในการสร้างต้นไม้และสร้างสิ่งก่อสร้างต่างๆ ชั้นที่สาม ในการสร้างสิ่งต่างๆ ที่ต้องการให้ซ้อนกันครับ สำหรับชั้นที่สำคัญคือชั้นของเหตุการณ์ ที่เราต้องเลือกสคริปต์ต่างๆของเกม หลังจากที่ได้แผนที่ทั้งห้าแผนที่แล้ว เราจะนำแบบจำลองที่เราสร้างไว้มากำหนดเนื้อเรื่องของเกมครับ เราจะสร้างเหตุการณ์ในแผนที่ชั้นที่หนึ่งก่อน โดยบอกรายละเอียดของเกม เลือกช่องตาราง จากนั้นสร้างเหตุการณ์ใหม่ เลือกตัวละคร เลือกเงื่อนไขคือฮีโร่สัมผัส เลือกคำสั่งสำหรับเหตุการณ์ กดแทรก โปรแกรมจะมีรายการคำสั่งต่างๆ จำนวนสามหน้า เลือกไปที่หน้าที่หนึ่ง คำว่าแสดงข้อความ พิมพ์ข้อความตามแบบจำลองที่เราวางแผนไว้ จากนั้นแทรกเหตุการณ์ ลบเหตุการณ์ เพื่อสิ้นสุดข้อความ และไม่ให้ข้อความแสดงอีกครั้ง ต่อไปเราจะสร้างคำถามและคำใบ้ในเกม ในแผนที่ชั้นที่สอง สาม สี่ และห้า โดยเลือกช่องตาราง สร้างเหตุการณ์ใหม่ เลือกวัสดุ เลือกเงื่อนไขฮีโร่สัมผัส แทรกคำสั่งสำหรับเหตุการณ์ แสดงข้อความ จากนั้นสร้างโจทย์ปัญหา กดแสดงตัวเลือกของคำถามจำนวนสี่ตัวเลือก จากที่เราวางแผนการสร้างโจทย์ไว้แล้ว ถ้ากรณีที่ผู้เล่นตอบถูก ให้แสดงข้อความว่าถูกต้องผ่านด่านได้ ถ้ากรณีที่ผู้เล่นตอบผิด ให้แสดงข้อความว่าให้ไปศึกษาเพิ่มเติมจากผู้รู้คนต่างๆในเกม หลังจากนั้นให้เราสร้างตัวละครที่เป็นคำใบ้ในการตอบคำถาม โดยทำในลักษณะเดิมคือ สร้างเหตุการณ์ใหม่ แทรก กำหนดข้อความ และลบเหตุการณ์ ต่อไปเราจะสร้างคำสั่งสำหรับการผ่านไปด่านต่อไปครับ โดยเลือกที่สร้างเหตุการณ์ใหม่ เลือกตัวละคร แทรกคำสั่ง teleport ในหน้าที่สองของคำสั่ง เลือกแผนที่ที่เราต้องการให้ตัวละครไปด่านต่อไป เลือกตำแหน่ง กดตกลง จากนั้นทำแบบนี้ในทุกๆแผนที่ จนครบทั้งห้าแผนที่ครับ จากนั้นเราจะทดสอบเกมดังนี้ครับ กดบันทึกเกม นำเกมที่ได้ไปตรวจสอบความถูกต้องและความเหมาะสมกับครูที่ปรึกษา และนำเกมไปเผยแพร่ให้กับเพื่อนๆเล่นครับ
ค่ะสำหรับผลการดำเนินงาน การจัดทำโครงงานในครั้งนี้ คณะผู้จัดทำมีผลการดำเนินงานดังนี้ค่ะ หนึ่ง ได้เกมคณิตพิชิตโจทย์ทศนิยมจำนวน สาม เกม ซึ่งแต่ละเกมประกอบด้วยโจทย์ปัญหาเรื่องทศนิยมจำนวน สี่ ข้อค่ะ
ค่ะ สรุปผลการดำเนินงาน จากการทำโครงงานเรื่องเกมคณิตพิชิตโจทย์ทศนิยมในครั้งนี้ เพื่อสร้างเกมคณิตพิชิตโจทย์ทศนิยม และได้เกมคณิตพิชิตโจทย์ทศนิยมทั้งหมด สาม เกม ซึ่งสอดคล้องกับวัตถุประสงค์ที่ตั้งไว้ นอกจากนั้นยังทำให้ผู้เล่นเกมได้ความรู้และเกิดความสนุกสนานค่ะ
สำหรับข้อเสนอแนะในการทำโครงงานครั้งต่อไป เราควรสร้างโจทย์ปัญหาสองขั้นตอน เพื่อความท้าทายมากยิ่งขึ้น และควรศึกษาวิชาคณิตศาสตร์ในเรื่องอื่น ๆ มาสร้างเกมค่ะ
เพราะพวกเราเชื่อว่าเกมคณิตพิชิตโจทย์ทศนิยม จะเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกสำหรับการเรียนรู้คณิตศาสตร์ในอนาคตต่อไป พวกเราโรงเรียนอนุบาลวาปีปทุม ขอขอบพระคุณ ท่านคณะกรรมการที่ให้เกียรติรับชมและรับฟังการนำเสนอโครงงานของพวกเรา ขอขอบพระคุณครับ